สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ วันนี้ก็นำเรื่องหาคุณค่าตัวเองให้เจอมาฝากกันครับ ความคิดไม่ต้องบอกก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าคือจุดเริ่มต้นของทุกๆสิ่ง หากไม่มีการคิดก็จะไม่เกิดการลงมือกระทำ คนทุกคนเป็นนักคิดทั้งนั้นครับ ไม่มีใครคนไหนในโลกใบนี้ที่ไม่รู้จักคิดหรอก แต่จะแตกต่างกันตรงเรื่องของแนวคิดนี่แหละ ที่ทำให้คนแต่ละคนแตกต่างกัน อย่างคำที่ว่าร้อยคนร้อยความคิด ล้านคนล้านความแตกต่าง ความคิดที่แตกต่างนี่เองครับ ที่ทำให้คุณเป็นคนแตกต่างจากคนอื่น และความคิดที่ดีทำให้มีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความรื่นรมย์ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีแต่ความรื่นรมย์ เมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างมากคนหนึ่งเลยทีเดียวละครับ จึงหยิบเรื่องราวดีๆ ในหัวข้อเรื่องหาคุณค่าตัวเองให้เจอมาฝากทุกๆคนกันครับ คิดหาคุณค่าตัวเองให้เจอ คุณเคยเป็นบ้างไหมครับ ในบางครั้งที่รู้สึกว่าตัวเราทำไมถึงได้แย่ขนาดนี้ หาข้อดีไม่เจอเลยสักนิด หากคุณเคยและบ่อยมากด้วย นั่นแสดงว่าคุณกำลังดูถูกตัวเอง คุณกำลังมองไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณ คุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราเองครับ เมื่อไหร่ที่เรามองไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเอง แล้วจะมีใครมาเห็นคุณค่าของตัวเราได้ล่ะ ฉะนั้นคุณต้องปรับความคิดเสียใหม่ ลบไอ้ความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปให้หมด แล้วหาคุณค่าที่คุณมีอยู่ให้เจอ เลิกคำถามที่ตอกย้ำให้ตัวเองย่ำแย่ให้หมดนะครับ เช่น ทำไมฉันถึงเป็นคนไม่ได้เรื่องขนาดนี้ ทำไมฉันถึงเกิดมาเป็นคนอาภัพแบบนี้ ทำไมฉันถึงได้โง่เหลือเกิน ทำไมถึงไม่มีใครรักฉันเลย หยุดความคิดที่บั่นทอนคุณค่าในตัวคุณให้ลดลงให้ได้ พยายามคิดเสมอว่า ฉันคือฉัน ฉันไม่ใช่คนอื่น คนอย่างฉันมีแค่คนเดียวในโลกใบนี้ ฉันเก่งในแบบที่เป็นฉัน ฉันดีพร้อมในแบบที่ฉันอยากเป็น และฉันมีคุณค่าเหมือนคนอื่นนั่นแหละ แบบนี้แหละคือสิ่งที่คุณควรคิดและเชื่อมั่นเอาไว้ให้มากที่สุดครับ อย่าเผลอเอาตัวเองนั้นไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเป็นอันขาดครับ เพราะมันคือข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด ขอให้คุณเข้าใจด้วยครับว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครเหมือนใครหรอก แม้กระทั่งฝาแฝดก็ยังมีข้อแตกต่างกันเลย และที่สำคัญคนแต่ละคนมีดีไม่เหมือนกัน บางคนเล่นกีฬาเก่ง แต่เรียนไม่เก่ง บางคนเรียนเก่ง แต่ไม่เก่งด้านกีฬา ในคนคนหนึ่งอาจจะเก่งในบางเรื่อง แต่ก็ย่อมมีอีกบางเรื่องที่ทำไม่ได้เสมอ แสดงให้เห็นว่าแต่ละคนมีดีที่ต่างกัน ดังนั้นคุณค่าของคนคนหนึ่ง จึงไม่สามารถเอามาเป็นมาตรวัดคุณค่าของคนอีกคนหนึ่งได้อย่างเด็ดขาด เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอีกเลย สู้เอาเวลามาหาคุณค่าในตัวเองให้เจอเสียยังจะดีกว่าครับ และพยายามหาคุณค่ามาใส่ตัวเองอยู่เรื่อยๆด้วย วิธีหาคุณค่าในตัวเองนะครับ 1. ตัดทิ้งความคิดในแง่ลบออกไปให้หมด 2. ภูมิใจในตัวตนของตนเองในแบบที่เป็นอยู่ 3. คิดเสมอว่าเรามีดีอยู่ในตัวเอง 4. ตัวเราเองไม่เคยด้อยกว่าใครเลย เมื่อไหร่ที่คุณหาคุณค่าในตัวเองเจอ เมื่อนั้นแหละ ทุกคนก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณเองเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่ช่วยเสริมให้คุณมีบุคลิกภาพที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือความรอบรู้ สิ่งนี้เป็นตัวช่วยที่ดีที่ทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทำให้คุณเท่าทันคนอื่นโดยไม่ต้องตกเป็นเหยื่อความฉลาดของใคร และผลจากความรอบรู้ของเราจะเปล่งประกายออกมาให้คนรอบข้างได้รับรู้ครับ เมื่อไหร่ที่คุณกลายเป็นคนเก่ง เป็นคนที่รอบรู้ สารพัดด้านในสายตาของคนรอบๆข้างแล้วล่ะก็ เชื่อว่าคนเหล่านั้นจะต้องชื่นชมและชื่นชอบคุณแน่นอนครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปละครับ ถ้าหากคุณไม่ใช่เด็กเรียนนั่งแถวหน้าในชั้นเรียน ไม่ได้เรียนเก่งเป็นอันดับหนึ่งของห้องและของรุ่น ไม่ได้ยกมือถามอาจารย์ทุกชั่วโมง แย่งเพื่อนๆตอบคำถามของอาจารย์ไปเสียทุกคำถาม ไม่ได้มีสมองล้ำเลิศ จนได้ประกาศนียบัตรประกาศบอกระดับความอัจฉริยะ คุณเป็นเพียงคนหนึ่งคนที่มีความเก่งระดับธรรมดาธรรมดาทั่วไป เรียนไม่ตกก็ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับ ประกาศนียบัตรบอกระดับความฉลาดก็ไม่เคยมี อย่าว่าแต่ไม่เคยมีเลย หน้าตามันเป็นอย่างไรคุณก็ยังไม่เคยเห็นสักที ไอ้ที่มีอยู่เกลื่อนบ้าน หาที่เก็บแทบไม่หมด ก็คงจะมีแต่จดหมายเชิญผู้ปกครองจากอาจารย์ฝ่ายปกครอง ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อความรอบรู้สารพัดด้าน เป็นแค่ความรู้ในเรื่องกว้างๆทั่วไป สามารถที่จะเสริมสร้างกันได้อยู่ตลอดเวลา ขอแค่คุณหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เรื่อยๆก็เพียงพอแล้ว ทว่านอกเหนือจากความรอบรู้ที่ชาญฉลาด สิ่งที่คุณควรบวกเพิ่มเข้าไปด้วยก็คือ การมีไหวพริบที่จะใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ สิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณรู้ได้รอบด้าน ข้อแรกก็คืออ่านให้มาก เมื่อคุณอยากรู้เรื่องอะไร หรือมีเรื่องไหนที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน คุณเพียงแค่หาหนังสือเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวมาอ่าน เท่านี้เรื่องที่คุณยังไม่รู้คุณก็จะได้รู้ ทว่าคุณต้องอ่านอย่างตั้งใจด้วยนะครับ 2. ฟังให้มากในเรื่องที่มีประโยชน์ คนที่ฟังมากย่อมรู้มากครับ ยิ่งฟังเรื่องที่มีประโยชน์มาก ก็ทำให้คุณได้รับความรู้มากขึ้น 3. แลกเปลี่ยนความคิด หมั่นพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเพื่อน หรือใครก็ตามที่อยู่รอบตัวคุณครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดระหว่างกัน คุณจะได้รับความรู้จากการสนทนาอย่างแน่นอนครับ เมื่อไหร่ที่คุณแสดงออกซึ่งความรอบรู้ ให้ประจักษ์แก่สายตาคนรอบข้างได้ เมื่อนั้นคุณจะเป็นบุคคลที่มีบุคลิกน่าเชื่อถือ ในสายตาพวกเขาเหล่านั้นไปโดยปริยายครับ ความรอบรู้ ความฉลาด คือเสน่ห์ที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ นอกจากคุณต้องคอยหมั่นศึกษาหาความรู้ เพื่อให้ตัวเองกลายเป็นคนที่มีความรอบรู้ในหลายๆด้านแล้ว สิ่งที่คุณควรใส่ลงไปพร้อมกับความรู้ที่ได้นั่นคือ การไตร่ตรองสิ่งที่รู้ หากเรามีแต่ความรู้แต่ขาดการไตร่ตรองในสิ่งที่รู้ เราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่โง่ไปในทันทีครับ การไตร่ตรองคือกระบวนการคิดอย่างละเอียดรอบคอบ รู้จักคิดให้ลึกซึ้งเพื่อหาความจริง รู้จักทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น หรือเรื่องที่ได้รับรู้มาในแต่ละครั้ง พูดง่ายๆก็คือ การคิดให้ลึกและให้นาน อย่ารีบด่วนตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป โดยไม่ยอมคิดให้มาก ฉะนั้นคนที่ไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักไตร่ตรองอะไรอะไรเลย คนคนนั้นจะกลายเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่นทันทีครับ และคนโง่ย่อมไม่มีใครปรารถนาอยู่ใกล้ มีแต่คนที่อยากหลอก เพราะเห็นว่าเป็นคนโง่ หลอกง่าย ขั้นตอนการคิดอย่างไตร่ตรอง 1. รับฟังแล้วจงคิดตาม การคิดตามคือการวิเคราะห์แยกแยะหาแกนหลักของเรื่องว่ามันคืออะไร เรื่องที่ได้รู้มามีคุณค่าแค่ไหน เป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดี พยายามหาเหตุผลให้มากครับ คือ เมื่อรับฟังจงหยุดคิด จากนั้นจึงค่อยๆวิเคราะห์ จนหาเหตุผลของเรื่องทั้งหมดออกมาได้ 3. รอบคอบเข้าไว้ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรออกไป คุณควรคิดให้นานและคิดให้รอบคอบ ว่าควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อ ควรทำหรือไม่ควรทำ ทำแล้วก่อให้เกิดประโยชน์หรือให้โทษ ตัดคำว่าไม่ออกจากความคิด ขอบอกเลยนะครับว่าหากคุณมีคำพวกนี้อยู่ในความคิด เช่น ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่ ฉันต้องทำไม่ได้แน่ๆ ขอให้คุณหยุดความคิดเหล่านี้โดยด่วนครับ ตัดคำว่าไม่ออกไปจากความคิดและการกระทำซะ อย่าให้มันมีอำนาจเหนือความสามารถที่แท้จริงของคุณเด็ดขาด ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้หรอกนะ เชื่อสิครับ สกัดคำว่าไม่ก่อนที่คุณจะไม่จริงๆ จงบอกกับตัวเองเสมอครับว่า ฉันทำได้ จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เชื่อและศรัทธาในความสามารถของตัวเองครับ ว่าคุณน่ะเก่งพอ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ เลิกตำหนิตัวเองครับ เลิกตอกย้ำว่า เราโง่ เราไม่เก่ง เราไม่ดีพอ เราไม่สามารถทำอะไรได้ดีสักอย่าง จงคิดเสมอว่าคุณทำได้ ความคิดคือจุดเริ่มต้นของการกระทำครับ หากคุณเฝ้าแต่บอกตัวเองว่าทำไม่ได้ คุณก็จะไม่มีวันทำได้ ฉะนั้นจงบอกกับตัวเองครับว่าทำได้ แล้วคุณจะทำได้ และการกระทำได้ของคุณ มันจะสะท้อนออกมาในรูปของการกระทำที่น่าเชื่อถือ สร้างบุคลิกของคุณให้ดูดี ในสายตาของคนรอบข้าง เริ่มต้นซะตั้งแต่ตอนนี้ครับ ว่าคุณทำได้แน่นอนอยู่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆกันนะครับ ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ